ต่อกันที่พระเอกสุดหล่อยูโรยศวรรธน์ช่วงนี้แฟนๆหายคิดถึงแน่นอนเพราะมีละครรีรันมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องช่วงบ่ายพบกับละครเข็มซ่อนปลายเนื้อเรื่องแซ่บๆสองสาวอย่างนุ่นวรนุชและทิสาวริธิสาฟาดฟันกันจนล้นจอและยังมีบูมกิตก้องและก้าวจิรายุพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14:20 น.นะคะและวันที่ 12 เมษายนนี้ดูกันอีกครั้งกับละคร comedy สายอีสานบ้านเฮาอย่างฮักหลายมายเลดี้เรื่องนี้เข้าทางยูโรสุดๆเพราะพูดอีสานเกือบทั้งเรื่องดูสนุกอารมณ์ดีประกบคู่กับพระพายรมิดารอชมทั้งสองเรื่องได้เลยค่ะ
ยาวๆนะครับ หลายๆคนบ่นว่าเมื่อไหร่ละครยูโรจะมานะครับ rerun นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าคิดถึงกัน ก็ไปดูได้มี 2 เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกสายอีสานโรแมนติก comedy ขำๆฮักหลายมายเลดี้หรือว่าจะเป็นการฟาดฟันเชือดเฉือนกันก็คือเข็มซ่อนปลายครับผมมีให้ดู 2 เรื่อง 2 รส 2 อารมณ์ 2 character ด้วยนะฮะ character คนแรกเป็นชาวบ้านชาวนาสนุก enjoy อีกเรื่องหนึ่งเป็นนักธุรกิจ 1,800 ล้าน ก็ฝากติดตาม 2 อารมณ์นะครับ ความมันต่างกันความสนุกต่างกันแต่ทั้ง 2 เรื่องสนุกแน่นอนฝากด้วยครับสำหรับยูโรยศวรรธน์
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ